ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้พามาชมลูกหยกนะครับ ลูกหยกนะครับ ลูกหยกคีรีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ไปก่อนครับ เป็นพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวในซุ้มนะครับ ของพี่ชายนะครับ ได้นำเขามาผสมไว้ เมื่อนี้ได้มาเยี่ยมมาชมนะครับ พา FC มาชม ครับ ส่วนตัวเมียจะเป็นคู่เกิดเก้ายอดนะครับ คู่เกิดเก้ายอดของซุ้มนะครับ ของพี่ชายนะครับ เป็นพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวนะครับ เก้ายอด ฝากติดตามนะครับ อีกหนึ่งชุดผสมนะครับ สวยๆ เลยครับผม รูปร่างดีครับ สวยงามครับ ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ